ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับย้ำเสมอย้ำทุกคลิปว่าผมดูอย่างจริงจังดูด้วยความตั้งใจไม่ได้ดูเล่นๆนะครับแต่ที่พูดว่าดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไงหมายความว่าให้คุณผู้ชมรับชมเพื่อความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสครับผมนะ ผมดูอย่างจริงจังแต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเก็บไปซีเรียสเพราะนี่เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับคนดูเราเยอะแยะนะ เป็นแสนเป็นล้านนะครับผมนะถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับผมส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมสามารถไปตามได้ที่ Facebook Fanpage Motto Creator นะครับชื่อเดียวกับ YouTube นี่เลย Motto Creator จะมีผลงานอื่นๆเช่นภาพถ่ายภาพนิ่งวิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับไปตามกันได้นะหัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้เป็นการอัปเดตพลังงานปัจจุบันนะครับที่เราจะทำกันโดยปกติโดยเฉลี่ย 1 เดือนครั้งซึ่งก็คือหัวข้อรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงอัปเดตนะครับ ปกติเราจะทำหัวข้อนี้ประมาณเดือนละหนนะครบเดือนอีกแล้วไวจังเนาะแป๊บๆมาดูกันเลยว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงมีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคยนะครับกองที่1หลวงพ่อรวยกองที่2หลวงพ่อทันใจกองที่3พระไพรีพินาศอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อได้คำตอบที่ชัดเจนตรงประเด็นที่สุดแต่ถ้าคุณบอกว่าอาจารย์พี่มอส ดูแล้วไม่ค่อยตรงอยากดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสนะเพลินๆหรือจะดูเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินเลยได้ไหมอย่างที่บอกขอดู3กองเลยเพื่อความบันเทิงได้ไหมได้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับนะเราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงอย่าไปงมงายนะครับอะไรดีเอาไว้ใช้อะไรไม่ดีก็ระวังเท่านั้นเองโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงอัปเดตพลังงานณเดือนนี้ครับผมไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้ออัปเดตพลังงานปัจจุบันรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะณเวลานี้คุณได้ไพ่3ไม้เท้า2เหรียญ อัศวินดาบ ไม่ต้องกลัวดาบ ดูไพ่แวดล้อมมันดี เด็กถือไม้เท้ามาโอ้ราชินีไม้เท้าราชินีถือไม้เท้า คุณกองที่1รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงอัปเดตพลังงานปัจจุบันคนที่มีคู่แล้วคนที่มีแฟนแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วถ้าเผลอคลิกกดมาดูคลิปนี้จะปิดไปเลยก็ได้หรือจะดูเล่นเพลินๆก็ได้นะครับนะผมเน้นย้ำไปที่คนโสดคนที่ยังไม่มีใครคนที่เฝ้ารอคอยรักครั้งใหม่เท่านั้นนะครับโอเคครับ ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวคุณกองที่ 1 รักครั้งใหม่ของคุณจะมาจากการทำงาน การวางแผนการมีโปรเจกต์ใดๆก็แล้วแต่ พลังงานของการงานชัดเจนงานคุณจะโดดเด่นมากในช่วงเวลานี้นะครับคุณมีโอกาสเจอกัลยาณมิตรเจอคู่ค้าหุ้นส่วนลูกค้าเจอเจ้านายดีเจ้านายใหม่หรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องในวงงาน ที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างรวดเร็วแบบที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงคุณอาจจะได้เจ้านายใหม่แบบปุบปับคุณอาจจะได้ย้ายงานใหม่แบบปุบปับหรือได้เลื่อนขั้นแบบปุบปับ อาจจะเป็นในที่ทำงานเดิมหรือที่ทำงานใหม่ได้หมดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการพัฒนาการทำงานอย่างก้าวกระโดดกระทันหันนึกไม่ถึงปุบปับมาไวนะขอให้คุณเตรียมตัวให้ดี การงานของคุณจะมีสิ่งท้าทายเข้ามาพิสูจน์ฝีมือคุณซึ่งการงานนี้แหละจะนำมาซึ่งความรักใหม่ คุณอาจจะปิ๊งกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่หรือคนที่เคยเล็งๆไว้แล้วแต่อยู่คนละแผนกอยู่คนละที่อาจจะได้มีโอกาสโคจรมาร่วมงานกันนี่ มากันคนละครึ่งทางนะพบกันครึ่งทางเธอก็มาฉันก็มามาเจอกันพอดีประมาณนี้เป็นไปได้การงานเป็นสื่อรักชัดเจนคุณกองที่หนึ่ง ยิ่งคุณโดดเด่นในสายงานยิ่งคุณขยันทำงานเท่าไหร่คุณจะยิ่งดึงดูดคู่คนใหม่ของคุณเข้ามาเร็วเท่านั้น ไพ่ไม่ได้บอกละเอียดถึงขนาดว่าคนคนนั้นจะเป็นใครลักษณะยังไงนะแต่ให้คุณสังเกตเอาเองว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยสายงานโดยเนื้องานไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนล้วนสามารถพัฒนาเป็นคนรักในอนาคตของคุณได้ทั้งสิ้นคุณกองที่1ประมาณนี้การงานเด่นและการงานจะนำรักครั้งใหม่มาให้คุณนะครับคุณกองที่1ไปสังเกตคนรอบๆตัวให้ดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้ออัปเดตพลังงานปัจจุบันรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะหัวข้อนี้ผมอยากจะเน้นย้ำไปที่คนโสดหรือคนที่กำลังรอคอยความรักครั้งใหม่นะครับถ้าคุณมีคู่แล้วมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วบังเอิญกดมาดูคลิปนี้สามารถปิดไปได้เลยหรือจะดูเพลินๆเล่นๆก็ได้นะครับอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสนะครับเน้นย้ำให้คนโสดคนที่รอคู่รอความรักนะครับโอเคครับคุณกองที่2ไม่ต้องอธิบายกันมากรักครั้งใหม่ของคุณพลังงานปัจจุบันตอนนี้คุณได้ไพ่ The Devil โอ้ยเสน่ห์แรง ช่วงขาขึ้นเสน่ห์แรงขาขึ้นห้าไม้เท้าโอ้ยการแย่งชิงอีกแล้วโอ้ยตบตีแย่งกันเหรอแต่ใจเย็นๆเจ็ดดาบ คุณจะเบื่อการแย่งชิงแล้วจะพ้นออกมาได้นี่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีโชคช่วย Judgment ทำดีได้ดีทำอะไรได้อย่างนั้น ความรักก็เช่นกันคุณกองที่2คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ และที่ผ่านมาคุณน่าจะตกอยู่ในวังวนของการแย่งชิง การตบตีอะไรก็แล้วแต่การชิงดีชิงเด่นในความรัก เป็นสิ่งที่คุณเบื่อมากแต่ก็เลี่ยงไม่ได้ในอดีตที่ผ่านมา ข่าวดีตอนนี้คือ คุณกำลังจะพ้นจากไอ้วงจรแบบนั้นแล้วนะ คุณจะพ้นจากพวกการชิงรักหักสวาททั้งหลาย คุณจะพ้นออกมาได้แล้วนะ คุณจะเอาตัวรอดออกมาจากการแข่งขันในเรื่องความรักได้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าพูดกันตรงๆนะ จะเรียกว่าบุญเก่าก็ได้หรือบุญใหม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ คุณทำอะไรได้อย่างนั้นชัดเจน ทำดีได้ดีทำไม่ดีก็จะได้ไม่ดี คุณทำตัวยังไงก็จะได้แบบนั้นจะได้คนศีลเสมอกัน ศีลเสมอกันเป็นคำที่เรียกได้ว่าเป็นคำกว้างๆกลางๆ เป็นในทางดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนกระทำความดียึดถือยึดมั่นความถูกต้องมาตลอด ศีลเสมอกันก็จะทำให้คุณเจอคนดีๆเช่นเดียวกับคุณนะ แต่ถ้าคุณทำไม่ดีเลยขออนุญาตนะพูดตรงๆนะไม่ได้ว่านะ ถ้าคุณทำไม่ดีเลย ใช้ชีวิตประมาทมัวเมาลุ่มหลงแบบ ขอโทษนะพูดตรงๆว่าคือแบบใช้ชีวิตประมาทอย่างที่ว่านะทำความเดือดร้อนให้คนอื่น โดยจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ยแบบอาจจะบางคนอาจจะเก่งมาเลยเกเรด้วยซ้ำนะตรงไม่ตรงแล้วแต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ ไม่ได้ว่าด้วยนะ ยกตัวอย่างเฉยๆถ้าคุณใช้ชีวิตทำนองนี้ คุณก็จะเจอคนแบบเดียวกันนะ ย้ำเลยนะ คำว่าศีลเสมอกันเป็นได้ทั้งทางบวกและทางลบนะ แต่เรามักจะใช้ในทางบวกมากกว่า ซึ่งคุณก็จะเป็นทางบวก คุณจะได้เจอคนที่ดีๆ คนที่เหมาะสมกับคุณ รักครั้งใหม่ของคุณเน้นย้ำที่คนโสดกับคนที่กำลังรอความรักอยู่กองที่2นี้ชัดเจนเลยว่า เสน่ห์ของคุณกำลังทำงานเต็มที่ คุณมีเสน่ห์เต็มที่เหมือนที่เคย และคุณจะหลุดพ้นจากวังวนการแย่งชิงได้ ถ้าคุณเคยปวดหัวกับการแย่งชิงชิงรักหักสวาทในอดีตที่ผ่านมา คุณจะพ้นจากวงจรนั้น เจอคนใหม่ที่เหมาะสม เจอคนที่คู่ควร ความปวดหัวจะลดลงจะหมดไป เจอคนที่ศีลเสมอกันทำยังไงได้อย่างนั้นทำดีได้ดี ถ้าทำไม่ดีก็จะได้คนแบบเดียวกันเลือกเอานะครับ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ อยู่ที่บุญของแต่ละคนบุญเก่าบุญปัจจุบันแต่ละคน แต่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ชัดเจนมากตรงที่คุณยังคงมีเสน่ห์และจะหลุดพ้นจากการแย่งชิงเหตุการณ์อะไรที่มันปวดหัวทั้งหลายชุลมุนในอดีตจะหายไป คุณจะพ้นออกมาได้ และจะเจอคนรักใหม่ที่ดี เจอความรักใหม่ที่ดี จะไม่ปวดหัวจะไม่ต้องกังวล จะไม่ต้องคอยทุกข์ใจอะไรอีกแล้วนะครับ คุณกองที่ 2 ประมาณนี้ครับ ความรักครั้งใหม่ของคุณดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่ 3 กันเลยครับไป โอเคนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงอัปเดตพลังงานปัจจุบันนะครับ เน้นย้ำไปที่คนโสดนะ คนที่ยังไม่มีใครหรือคนที่กำลังรอรักครั้งใหม่นะ คนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วถ้าเผลอกดมาดูคลิปนี้ สามารถกดปิดไปได้เลย หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงเพลินๆก็ได้ครับอย่าไปซีเรียสนะครับ โอเค คุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่ The Empress เจอคนดี เจอคน perfect 10 ถ้วย โชคดีมาละ คนที่โสดอยู่แห้งเหี่ยวหัวใจอยู่ได้แฟนแน่นอน The Lovers คบหาใครอยู่มีเกณฑ์พัฒนา ราชินีเหรียญโอ้ย เมื่อกี้ Empress ยังมีราชินีเหรียญเผลอๆมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน อัศวินเหรียญนี่ มาเร็วด้วยความรักครั้งนี้แม่ ความโชคดีในความรักของคุณรักครั้งใหม่ของคุณคนโสดคุณที่รอคอยความรักนะครับ จะเจอมีคนดีๆเข้ามา คนดีๆ คนที่มีความเพียบพร้อมพลังงาน Empress แถมมี Queen ราชินีเหรียญอีก อาจจะมามากกว่าหนึ่งคนเลือกดีๆ เลือกดีๆ พลังงานหน้าไพ่เป็น Queen กับ Empress แต่ในชีวิตจริงคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ หรือจะมีความชอบในเพศเดียวกันอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเดี๋ยวนี้เปิดกว้างแล้วแต่คุณเลยนะครับผมนะ เอาเป็นว่าคุณจะเจอคนดีแล้วกัน คนที่ดีถูกใจคุณมีความเพียบพร้อมและมีโอกาสเจอเข้ามามากกว่าหนึ่งคนรักครั้งใหม่ มีโอกาสเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ไม่ว่าจะเข้ามากี่คนก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้สามารถพัฒนาไปได้ถึงขั้นเป็นครอบครัวเลย คุณและเขาต่างมีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันชัดเจนนะ แล้วเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไวเลยแหละอย่างคาดไม่ถึงเลย คุณบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ได้มีใครมานานแล้วจะมีได้ยังไง เอาคอยดู เร็วๆเนี้ยอยู่ๆจะมีใครสักคนเข้ามา หรือมากกว่าหนึ่งคน เน้นย้ำว่าอาจจะมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้ เลือกดีๆ รักครั้งใหม่ของคุณจะเจอคนที่มีพลังงานดี มีความ ครบเครื่องอ่ะเรียกว่าตรงสเปคก็ได้นะ จะมีคนที่ครบเครื่องตรงสเปคคุณเข้ามาอย่างรวดเร็วจนคุณแทบจะตั้งตัวไม่ทัน ขอให้เตรียมตัวดีๆนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจดีๆ คนดีๆกำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้แล้วนะ คุณกองที่ 3 รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติดี ตรงสเปคคุณแทบจะทุกอย่างเลย และมีโอกาสเข้ามามากกว่า 1 คนนะครับ พิจารณาดีๆ โอ้โชคดีมาก โอเคนะครับ ครบถ้วนวันนี้นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีนะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ไว้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ขอบคุณมากๆทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ